คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ เวลาออกกำลังกาย
รู้สึกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากครับ
แล้วคุณรู้สึก เอ้ยแล้วคุณคิดว่าการออกกำลังกายดีต่อสุขภาพไหมครับ
ทำให้ร่างกายแข็งแรงฝึกกล้ามขาครับ
ไหนขอดูโชว์กล้ามครับ
กล้ามขาครับ กลัวกล้ามขา
พอครับสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ครับ คุณรู้สึกยังไงครับ ตอนออกกำลังกาย
รู้สึกแข็งแรงมากครับ แล้วกล้ามโตมากครับ
แล้วคุณคิดว่าการออกกำลังกายสำคัญต่อสุขภาพไหมครับ
สำคัญครับทำให้สุขภาพแข็งแรงครับ ไม่เกิดโรคภัยต่างๆครับ
โอเคครับ
การออกกำลังกาย การออกกำลังกายควรพิจารณาสุขภาพร่างกายของตนเองก่อนออกกำลังกาย หากเกิดอาการผิดปกติ เช่น หน้ามืด ใจสั่น เหนื่อยหอบผิดปกติ ควรหยุดออกกำลังกายทันที หากมีโรคประจำตัว มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มต้นออกกำลังกาย และควรออกกำลังกายในช่วงเวลาเดียวกันของทุกวัน เพราะมีผลต่อการปรับตัวของร่างกาย
ไหมมันดีนะเว้ยอย่างเงี้ย
ดีด้วยมันทำให้ปอดเราแข็งแรงเพื่อน
เบ้งเบ้งเบ้ง
การสูบบุหรี่ไม่ดีต่อปอดนะครับ อย่าหาสูบเลย ถ้าสูบเนี่ยปอดจะแข็งแรง เป้งเป้งเอ้ยไม่ใช่ เป้งเป้ง ตัด
มึงจะไปไหนต่อ
ไม่ไม่ไม่ไปหรอก เออหนาไม่มีบ้าหรอ เงียบ มาเจียว แบบแบบแบบ ซุ่มนี่ โอ้บักซุ่มนี่มึงกินน้ำยังนี่โอ้ยเดี๋ยวบอกครูเลย
ผ่าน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 ครับ ผ่านครับ
เกียร์
ของอร่อยแม่งไม่รู้จักเออเนี่ยของดีเมืองกันทรลักษ์นะเว้ย
พิกัดรับกันทะลัก
เออพิกัดลับกันทรลักษ์
กินน้ำกระท่อมมันไม่ดีต่อสุขภาพ อาจนอนไม่หลับกระส่ายกระสับ อาจไตวายได้ครับ ขอบคุณครับ
เอาไว้
โอ้แสบดีเลย อืม แบบเดียวแสบ
การสร้างทักษะชีวิต การสร้างทักษะชีวิต วัยรุ่นเป็นวัยที่มีความอ่อนไหวต่อการถูกชักจูงไปสู่พฤติกรรมเสี่ยงทางสุขภาพได้ง่าย ทั้งปัญหาการสื่อสาร เสพติด ปัญหาการติดโรคทางเพศสัมพันธ์ และปัญหา การตั้งครรภ์ในวัยเรียน ดังนั้นวัยรุ่นจึงต้องฝึกตนเอง ให้รู้จักสร้างทักษะชีวิต เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหา การตัดสินใจ ด้วยวิธีการที่ถูกต้อง การพูดปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพ
คนเยอะนี่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมึงนอนตรงนี้วะ
เมื่อคืนไปทำอะไรมาเนี่ย
กูนอนอยู่กูเล่นเกม
เล่นเกม
เล่นเกมแล้วทำอะไร
อะไรวะ
นี่เกมไม่รัก
ทำไมมึง มานอนในโรงเรียนต่อ
ก็เล่นเกมแล้วก็ สาวแหน่นิดหน่อยก็ นิดนึง
อ๋อนิดนึง
เกมเกมขาวเลย
มึงสาไหนเที่ยงคืน
เออตีสองอ่ะกูเล่นเกมต่อด้วยกูดูก่อน
ก่อนสอนธรรมะนะ
เล่นเกมพร
อ๋อสอนธรรมะ
ธรรมะแบบ
ธรรมะก่อนนอน
โคตรใหญ่เลยหมดขาว หมายถึงผ้า
อ๋อผ้า
ผ้าขาวผ้าขาวผ้าผิวขาว
พาสักลายไหม
สักลายก็
มีสักลายนิดนึง
มีมีตรงตรงข้างหลังตรงแบบ
รูปอะไร
หนุมานถวายแหวนอะไรเงี้ย
มึงดูเรื่องไหน
จิ้งจอกปะ
เออ
ไม่เล่นเรื่อง
จิ้งจอกเก้าหางเออแต่ไม่ง่วง ครับ ตึ้งตึ้ง
เฮ้ยตื่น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 
ข้อเสียของการนอนดึก
ภูมิคุ้มกันต่ำเหนื่อยชา
ระบบย่อยอาหารทำงานไม่ดี ปวดหัว
เสี่ยงโรคอ้วน เบาหวาน
ทางที่ดีเราควรนอนให้เพียงพอ โดยนอนแปดถึงเก้าชั่วโมงครับ ไปครับ
นะครับ นะครับ
การพักผ่อน การนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด วัยรุ่นควรได้นอนหลับวันละประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง การพักผ่อน อย่างเพียงพอส่งผลให้ร่างกายและจิตใจได้ผ่อนคลายจากความเหนื่อย และความตึงเครียด วัยรุ่นควรผ่อนคลาย อิริยาบถ จากความเหนื่อยล้าในระหว่างวัน ด้วยการปฏิบัติกิจกรรมที่ชื่นชอบ เช่น ฟังเพลง เดินเล่น เล่นกีฬา ดูโทรศัพท์